อ่าเห็นไอ้รูป อ่า ไอคอนรูปกล้องวิดีโอไหมครับอ่าตรงนั้นนะครับโอเคก็ให้เรากดไปสองทีนะครับ อ่ามันก็จะเป็นแบบนี้เลยพอกดสองที อ่าก็จะเป็นแบบมุมมองแบบนี้เลยนะครับอ่ามีคนขอมาเยอะครับมุมมองแบบนี้ ก็จัดไปครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับอ่าวันนี้ผมก็จะมารีวิวและแจก mod เกม จี ที เอ San Andreas บนมือถือกันอีกแล้วนะครับผม mod ที่ผมจะมารีวิวและแจกวันนี้ก็คือ mod อ่ามุมมองนะครับผม อ่า mod นี้ก็ ถ้าเกิดใครสนใจ mod นี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมส่วนวิธีการลง mod นี้ก็จะอยู่ท้ายคลิปนี้เช่นเคยนะครับก็เอามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ อ่า mod นี้ก็ผมก็เคยลงไปแล้วละนานแล้วนะครับผมแต่นี้ยังก็ยังมีคนมาถามหาเรียกร้อง ถามหาอยู่ครับ ผมก็เลยจับเอามาทำใหม่หมดเลยนะครับผมตอนนั้นก็ยังทำไม่ดีเท่าไหร่นะครับอ่า โอเคนะครับก็ ขั้นตอนแรกก็หารถมาลองเลยนะครับอ่าก็เข้าไปในรถนะ อ่าแล้วทุกคนอ่าให้เรา อ่าเห็นไอ้รูป อ่า ไอคอนรูปกล้องวิดีโอไหมครับอ่าตรงนั้นนะครับโอเคก็ให้เรากดไปสองทีนะครับ อ่ามันก็จะเป็นแบบนี้เลยพอกดสองที อ่าก็จะเป็นแบบมุมมองแบบนี้เลยนะครับอ่ามีคนขอมาเยอะครับมุมมองแบบนี้ ก็จัดไปครับ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้ครับอ่าเท่ดีไหมล่ะ อ่าถ้าเกิดอยากเปลี่ยนเป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งก็กดอีกครับกดอีกครั้งหนึ่งนะกดครั้งเดียวอ่าก็จะเปลี่ยนเป็นมุมมองอย่างนี้ อ่าถ้าอยากเปลี่ยนมุมมองอีกก็กดครั้งหนึ่งอ่าก็จะเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ครับอ่า อย่างนี้ครับ อ่าถ้าอยากเปลี่ยนอีกก็กดอีกครั้งหนึ่งอ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าในกรณีที่เราแบบเอออยากให้มันเป็นมุมมุมกล้องเดิมเออมุมกล้องต้นฉบับทำยังไงก็ไม่ยากครับ ก็ให้เรากดไปที่ไอคอนกล้องวิดีโอนะครับ ดับเบิลคลิกสองครั้งนะครับ อ่ามันก็จะ อ่ามันก็จะเป็นอ่า กล้องเดิมแล้วนะครับอ่ามันจะเป็นกล้องเดิมแล้วมุมไอมุมมองแบบต้นฉบับ โอเคนะ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูอ่าวิธีการลง mod มุมมองเหมือนในหนังกันดีกว่านะครับ อ่า เรามาดูวิธีการลง mod มุมมองเหมือนในหนังกันเลยนะครับผมขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมนะ ก็ให้ท่านผู้ชมไปโหลดไฟล์ mod ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปมานะครับผมพอโหลดมาเสร็จก็ ให้ท่านผู้ชมเตรียมแอปแตกไฟล์ไว้นะครับโอเคพอเตรียมแอปแตกไฟล์เสร็จก็เข้าที่แอปแตกไฟล์นะ อ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับ เพราะว่าเราเพราะเพราะว่าในกรณีที่โหลดจาก Google Chrome มันก็จะอยู่ในแฟ้มดาวน์โหลดนะอ่าเข้ามาแล้วก็จะเจออ่า ไฟล์ mod มุมมองนะครับจากนั้นก็ให้เราขั้นตอนแรกก็ให้เรากดจิ้มไปที่ไฟล์ mod มุมมองนะครับ พอจิ้มเสร็จมันจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่สองนะครับ extract here อ่าพอแตกไฟล์มาเสร็จเราก็จะได้อ่าแฟ้ม com rockstar game จี ที เอ เอส เอ มานะครับ ก็กดเข้าไปที่แฟ้มก็จะเป็น อ่าไฟล์ คิโอ นะครับ โอเค ก็กดออกไปนะ อ่าขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม com rockstar game จี ที เอ เอส เอ นะครับ อ่าจากนั้นก็เลือกเป็นมันขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ ก็เลือกเป็นคำสั่งที่ห้านะครับ cut cut หรือย้ายนั่นเอง อ่าพอเลือกเสร็จก็ให้เรากดปุ่มย้อนกลับของโทรศัพท์ของเรานะครับ อ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android แฟ้ม Data อ่าจากนั้นก็กดปุ่มวางได้เลยนะครับผมปุ่มวางก็จะอยู่ด้านล่างนะครับสีเขียว อ่าก็โอเคนะครับผมก็เสร็จสิ้นแล้วนะสำหรับการลง mod อ่ามุมมองเหมือนในหนังนะครับผมก็ เป็นยังไงกันบ้างครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like เพื่อเป็นแรงใจให้ผมด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด Subscribe กดกระดิ่งก็ฝากกด Subscribe และกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆของผมนะครับผมก็ ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ